เสียวุฒิพอหลักบุญปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญที่จังหวัดขอนแก่นทักนะครับท่านประธานคณะกรรมการบริหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้าง
รูปร่างอยู่แดง
เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัด
อ่าแข้งขวาครับ น้องเตะพี่เข้าไปก่อนซ้ายครับ โอ้มีมีเตะซ้ายจับได้เกี่ยวได้เตะคืนจะเทจะเทไม่ได้ครับ <laughs> ยังยืดหยุ่นตัวเดียวตัวรอดได้ครับในขึ้นคอได้ขอตีขอ
แล้วครับโอ้ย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 นี่ครับกำปั้นกำปั้นมานายขวางเสียบยกขึ้นไปนี่นะครับ ดูโอ้โหเหนือพยัคฆ์
เรียกว่าไม่
บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมออนิวมิตซูบิชิไททัน
เริ่มสกัดออกได้สวยๆเหมือนกัน
อ้าวนี่ครับขวางแล้วเสียบครับ ขวางแล้วเสียบครับแต่นี่ครับมาเหลี่ยมสุดท้ายครับ
ตกในเกมตั้งรับอ้าวเริ่มจะชิงเดินบ้างดูจังหวะการไล่แขนแล้วก็ทุงโอ้เรียกว่ามาหนักๆเหมือนกันนะครับแต่ละเม็ดนี่หนักแรงเลยครับ
โอ้เล็กกว่าแต่นี่ครับ พยายามขึ้นคอพยายามเสียบเข้าไปยัดเข้าไปครับเพชรอีสาน ดูครับพยายามขึ้นคอพยายามเลื้อยครับ ขึ้นคอ ส่วนนี่ครับชิงชิงชิงเสียบไปก่อนแล้วครับจังหวะที่เห็นรุ่นพี่แต่งตัวครับเหนือพยัคฆ์ เดินเข้ามาครับเพชรอีสาน พยายามหนีบแขนไว้เหนือพยัคฆ์ขวางหน้าเอาโดนเสียบมาเสียบคืน โอ้ยแหมหมัดหมัดครับแหมหัวปูดๆแล้วครับหัวของ เพชรอีสานนะครับ ป้ายไปครับจังหวะป้าย เสียบไม่เสียบครับโดนแทงมา แล้วก็ตีคืนไปครับหมดยกที่สามครับ
เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้า ห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร รวมถึงดีออกไซด์ต้องขอบพระคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวออกมานี่โอ้ออกมาเดินเบียดอีกแล้วนะครับขยับเข้าไปเรื่อยเหนือพยัคฆ์มีลูกขวางลูกแทงโอ้แล้วก็เททิ้งลงไปอีกอยู่ที่ว่าเพชรอีสานแล้วนะครับในยกที่ผ่านนั้นมีลูกขวางแล้วก็แทงได้สวยๆทำท่าจะยุบไปเหมือนกันนะครับเหนือพยัคฆ์แต่ยกนี้นี่ออกมาเร่งเครื่องตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับมาดูนะครับเบียดเข้าไป เพชรอีสานพยายามใช้ความเก๋ามีลูกขวางตีนะครับตีไปเรื่อยเหมือนกันครับ
ขยับเข้ามาครับเจอเจอแข้งต่อยคืนแล้วนี่ครับแม่เทเอาจนได้ครับเพชรอีสาน เหนือพยัคฆ์พยายามจะแรงขึ้นมาครับลุกขึ้นมาลุยเข้าไปใน อ้าวโดนมาก่อนครับตีคืนตีขวามาเพชรอีสานเหนือพยัคฆ์ก็พยายามจะเนี่ยครับ พยายามจะเสียบคืนโต้คืนนะครับ เดินขยับเข้ามาครับหัวนี่ปูดๆแล้วนะครับจากพิษศอกของ เหนือพยัคฆ์นะครับที่เพชรอีสานโดนมาครับเสียบมาตีเข่าขวาคืนครับจังหวะขวางไว้ขวางไว้ข้างบนก็โดนแหมข้างล่างตัวเองขวางได้แต่ข้างบนโดนป้ายหน้าไว้ครับ
อือหือมาตอนนี้มาหาเรื่องชวนรุ่นน้องทะเลาะอย่างเดียวแล้วครับเพชรอีสานนี่ครับมายกโอ้โห มาถูกอกถูกใจกองเชียร์เหลือเกิน โอ้ยนี่ครับมาไหนยกยกยกครับมาคนละเข่าไอ้ มาอ่ะมันติดเชือกไปนิดนึงครับกรรมการแก่แยกออกมาก่อน
เหนือพยัคฆ์นี่เวลาเดินทำก็ทำได้ดีนะครับพอมาถอยตั้งรับนะครับเปิดโอกาสให้เพชรอีสานนี่ขยับเดินเข้าหาแล้ววงในนี่มีลูกขวางแล้วก็แทงได้เนื้อเนื้อเน้นๆแหละครับมาดูนะครับแล้วก็เล่นเกมด้วยเอาอยู่ที่ว่าเหนือพยัคฆ์นะครับจะฮึดได้ขนาดไหนนะครับโดนต่อโดนนี่โอ้ดูว่าความรุนแรงจะเป็นรองเพชรอีสานแล้วล่ะครับ
อ่ะในครับเสียบเข้าไปเพชรอีสานเสียบเข้าไป ปกตินี่แหมเหนือพยัคฆ์แกเป็นเป็นเป็นขวางหน้าแกดีนะครับวงในครับแต่เจอความเขี้ยวเลยครับเจอความเหนียวของรุ่นพี่เข้าไปบางทีก็แหมไม่ค่อยจะถนัดถนีเท่าไหร่ครับ หมัดซ้ายต่อยไปก่อนครับเจอขวามาแล้วพยายามเสียบคืนครับเดินเข้าไปครับเนี่ยครับ เจอลูกเก๋าเจอลูกขวางของเพชรอีสานนะครับ วงในครับ มัดไว้เสียบไปก็ตีคืนมาครับ ช่วงปลายๆแล้วนะครับยกที่สี่ครับ เตะซ้ายเข้าไปครับเหนือพยัคฆ์ ถีบไว้ก่อนเพชรอีสาน เตะเข้าไปก็เจอแข้งคืนหมดยกที่สี่ครับ
ห้าห้าห้า จาก โตโยต้า เคมอเตอร์ พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายพร้อมด้วยยาอมกำกิ๊กเพียงนะครับขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้งขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยาฉีดหนึ่งแสนบาท ฮะให้กับเหนือพยัคฆ์นะครับออกมานี่ต่อยหมัดฟันศอกเป็นการใหญ่นะครับ มาดูว่าเพชรอีสานเองก็พยายามจะล็อกเอาไว้ก่อนนะครับโอ้ไม่ประมาทแล้วนะครับบทเรียนนั้นเคยมีมาแล้วในไฟล่าสุดนะครับโอ้นำไปหลายช่วงตัวมาโดนหมัดในช่วงสิบวินาทีสุดท้ายนั้นทีเดียวนี่แพ้เลยนะครับดูนะครับไฟนี้นี่ดูจะละเอียดขึ้นแล้วครับเพชรอีสาน
ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับพี่อาลีครับแม่เขาที่แล้วจะเข้าวินอยู่แล้วครับ มาโดนหมัดของเจ้าจอมโหดเล็กเข้าไปครับ เพชรอีสานอ่ะ ส่วนเหนือพยัคฆ์ก็ยังไม่ยอมแล้วครับหมัดซ้ายต่อยเข้าไปครับ เหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับ ลูกศิษย์ของพี่พุทธลูกศิษย์ของเสี่ยชายสุโขทัยครับ เวลายังมีเลยครับ ยังไม่ยอมครับเจอถีบไว้ก่อนหมัดขวา พยายามเล็งพยายามจะต่อยเข้าไปแต่ว่านี่ครับเจอลูกเก๋าเจอลูกกอดเจอลูกล็อกของ เพชรอีสานเอาไว้ครับ
อืมอ่ะเวลาอีกครึ่งยกครึ่งยกนี่ครับ เหนือพยัคฆ์ นี่แหละครับโอ้โหแต่ว่าน้ำเงินดูแม่เดี๋ยวแกออกซ้ายเดี๋ยวแกออกขวาครับอืมเนี่ยครับแม่แล้วพอประชิดตัวแกก็ กอดเอาไว้มาแต่ว่าเหนือพยัคฆ์มาเควียงศอกเข้าไปนะครับว่าแต่ว่าดูแล้วก็แม่ ความสดชื่นหลังเกมดูแล้วฝ่ายน้ำเงินครับเพชรอีสานนี่แกจะคึกคักคึกคักกว่าแล้วครับ แล้ว ครับอ่าแล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ เป็นน้ำเงินครับเพชรอีสาน